ห้ามพลาดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามีข่าวดีมาบอก FC ทุกท่านค่ะ ถ้าท่านใดพลาดในคลิปนี้นะคะ ก็จะเสียใจไปอีกนานนะคะ ก็ต้องรอรอบใหม่นะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my
สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาพบกับสาระนะคะ แล้วก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการสะสมเหรียญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บสะสม แบบตัวเองหรือการเก็บแบบค้าขายเชิงพาณิชย์นะคะ เราก็จะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญ10 บาทเหมือนเดิมนะคะเนื่องจากทำไมเราถึงทำคลิปเฉพาะเหรียญ10 บาทนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเหรียญ10 บาท ดูท่าทางของ FC แล้วนะคะ น่าจะมีเหรียญ10 บาท แนวโน้มนะคะเหรียญ10 บาทน่าจะค่อนข้างเยอะกว่าเหรียญ5 บาท หรือเหรียญ1 บาทที่เรามีใช้กันทุกวันนี้นะคะ ก็เลยนำเหรียญ10 บาทมา รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะเหรียญ10 บาทที่เราจะนำมาฝากทุกท่าน2เหรียญนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นยังไงราคาเขาจะอยู่ที่อะไรอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วทำไมเราถึงจะต้องเก็บสะสมเหรียญแบบนี้ในลักษณะของปีพศนี้นะคะ เรามารับชมกันในคลิปนะคะ ส่วน เหรียญแรกนะคะ ที่เราตั้งใจนำมาฝากนะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2549 นะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีนี้นะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันนะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะก็คือเป็นเหรียญ กระสาบ2สีนะคะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สี ลักษณะของเหรียญเลยนะคะ ก็จะเป็นขอบวงนอกนะคะ ก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ คือตรงนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญกระสาบ2สี ซึ่งก็มีทั้งสีขาวและสีทองนะคะ ที่อยู่ข้างในนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเขาก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ เรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะคะ กลางเหรียญนะคะ ก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ทางด้านซ้ายมือมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญด้านหน้านะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีความสวยงามแล้วก็ความโดดเด่นนะคะ ในแต่ละเหรียญในแต่ละ สถานที่นะคะ ซึ่งในสถานที่นั้นๆนะคะเขาก็จะ วิเคราะห์นะคะหรือเลือกสรรสถานที่มีความสำคัญทางด้านจิตใจนะคะของคนไทยที่จะนำมาบรรจุไว้ในเหรียญกษาปณ์ทุกๆรุ่นของเหรียญกษาปณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ2บาทหรือแม้กระทั่งเหรียญ10 บาทนะคะเหรียญ10 บาทเขาก็จะมีการเพิ่มอักษรเบรลขึ้นมานะคะนั่นก็คือความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเหรียญ10 บาท ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับเหรียญอักษรเบรลนี้คะเขาก็จะเพิ่มมาไว้เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะสำหรับคนพิการทางสายตานะคะ ซึ่งเขาก็จะไม่สามารถมองเห็นเหมือนเราเหมือนคนเราปกติทั่วไปเหมือนพวกเรานี่นะคะเขาก็จะใช้มือของเขานะคะ สัมผัสและก็ลูบคลำตรงปุ่มอักษรเบรลนะคะ เรามาดูลักษณะด้านหลังของเหรียญ10 บาทกันนะคะ ด้านหลังนะคะกลางเหรียญก็จะมีพระปรางวัดอรุณนะคะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีอักษรเบรลนะคะ ซึ่งอักษรเบรลนี้นะคะ ก็จะมีความหมายว่า 10นะคะเบื้องล่างมีเลขบอกราคาว่า 10 มีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกซึ่งมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว ทางด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมือก็จะมีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าพศนั่นเองนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญ 10 บาทนะคะ ซึ่งแต่ละเหรียญแต่ละปีพศก็เหมือนกันนะคะสำหรับเหรียญ10 บาท ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระปรางนะพระปรางวัดอรุณนะคะสำหรับเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะคะเขามีความพิเศษยังไงเรามาดูกันนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะไม่มีความพิเศษหรือโดดเด่นอะไรนะคะ ก็ดูจากของทุกท่านได้รับชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ จึงทำให้เขามีราคาตั้งแต่ 100 บาทถึง 150 บาทนะคะ ดูจากสภาพของเนื้อเกินนะคะ ถ้าเนื้อเกินใหญ่กว่านี้นะคะ ราคานะคะก็จะเยอะกว่านี้นะคะ นี่ก็คือเหรียญ10 บาท ซึ่งมีความพิเศษนะคะ จึงทำให้เขามีราคาสูงกว่าปกติของเหรียญที่ผลิตในปีเดียวกันนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะคะ อีกหนึ่งเหรียญนะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2550 นะคะ ซึ่งเหรียญนี้นะคะ ความโดดเด่นของเขาก็จะ ไม่มีอะไรที่ ผิดปกตินะคะ เนื่องจากว่าการผิดปกติของเหรียญนี้คะจะเกิดขึ้นอย่างได้อย่างที่เดียวนะคะ นั่นก็คือการผิดปกติมาจากขั้นตอนการผลิตนะคะ จะไม่สามารถที่จะนำมาหรือแต่งเติมเอาเองได้นะคะเขาก็จะเกิดจากตรงขบวนการผลิตได้มาจากแหล่งเดียวเท่านั้นนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญ10 บาทปีนี้กันนะคะสำหรับเหรียญปีนี้ตรงดูตรงขอบนิกเกิลนะคะเขาจะมีขอบนิกเกิลที่มีตรงที่นูนขึ้นมาช่วงหนึ่งนะคะเขาจะนูนขึ้นมาจากช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะไม่มีขอบนิกเกิลนะคะ ซึ่งก็จะยุบลงนะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ เพื่อจะได้เห็นชัดๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงขอบนิกเกิลตรงนี้เขาจะไม่มีขอบนิกเกิลนะคะเขาจะเสมอเรียบกับตรงสีขาวหรือสีเงินนี้นะคะ พอมาตรงนี้นะคะเขาก็จะมีช่องว่างนะคะ ช่องว่างหรือช่องไฟเล็กน้อยของออกจากนะคะ ออกจากตรงขอบสีเงินนี้นะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของเหรียญ2เหรียญนี้นะคะสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2550 นี้นะคะ ยอดการผลิตเขาจะอยู่ที่ 130,202,000 เหรียญนะคะ ราคาของเหรียญ2เหรียญนี้เท่ากันนะคะ นั่นก็คือ 60 บาท ซึ่งก็เป็นเหรียญ UNC นะคะสำหรับเหรียญที่ไม่มีความพิเศษแต่อย่างใดนะคะ ก็จะบอกข่าวดีสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ ถ้าท่านใดที่รับชมคลิปนี้ไม่จบนะคะ ก็จะเสียใจนะคะ เราจะประกาศรับ เพิ่มนะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทนะคะ ที่เราจะทำการรับประกาศรับเพิ่มนะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาท ปีพุทธศักราช 2553 นะคะ แบบพระเศียรใหญ่นะคะ รีบๆนะคะ FC ทุกท่านเพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ